วุ่นวายเหลือเกิน แต่ละวันที่เจอนานไหมเมื่อไรจะจบ ผู้คนมากมาย มุ่งหมายสิ่งใดต้องการอะไรจากฉัน บางก็ทำเป็นพูดจาดี แต่ถึงที่ตีเนียนหลอกใช้ ยิ่งไม่พูดมันยิ่งได้ใจ เหนื่อยมากไหมต้องชิงดีชิงเด่น นับวันยิ่งมีน้อยลง คนที่ดีและซื่อตรง ไม่มีใครบ้างเหมือนมึงเลยเพื่อนเกลอยิ่งเติบโตและยิ่งเหนื่อยล้ากายทุกระทมไปทั้งใจสัจธรรมของสัตว์สังคม เบื่อผู้คนสังคมลวงหลอก เบื่อหญิงชายวุ่นวายวกวน เบื่อพวกคนทำดีหวังผล เบื่อทุกคนที่ไม่จริงใจ ไม่ต้องเกรงยิ้มแซงทำเป็นทักทาย ทั้งที่ข้างในเกลียดกันแทบตายไม่ต้องมาสนใจไปไหนก็ไป คิดซะว่าฉันเป็นอากาศ เส้นอากาศเข้าหากัน รีบจนตามไม่ทันอย่าพลาดและกันที่ใครก็ที่มัน ผลประโยชน์ต้องมาก่อน ปรองดองเอาไว้เหลือเกิน ต้องเสแสร้งแสดงไปตามบท เจ้านายเอ้ยช่างเลือดเย็นคงไม่ใช่เพราะกรรมเวรจ้องเอาเปรียบผู้น้อยทุกหนทาง โดยปัญญาแค่แรงงาน สิ่งที่ไม่เข้าใจจึงโดนเขาหลอกใช้อยู่ล่ำไป เบื่อผู้คนสังคมลวงหลอกเบื่อหญิงชายวุ่นวายวกวน เบื่อพวกคนทำดีหวังผล เบื่อทุกๆคนที่ไม่จริงใจ ไม่ต้องแกล้งยิ้มแสร้งทำเป็นทักทาย ทั้งทั้งที่ข้างในเกลียดกันแทบตายไม่ต้องมาสนใจจะไปไหนก็ไป คิดว่าฉันเป็นแค่อากาศ เบื่อผู้คนสังคมลวงหลอก เบื่อหญิงชายวุ่นวายวกวน เบื่อพวกคนทำดีหวังผล เบื่อทุกๆคนที่ไม่เคยจริงใจ ไม่ต้องแกล้งยิ้มแสงทำเป็นทักทาย ทั้งที่ข้างในเกลียดกันแทบตาย ไม่ต้องมาสนใจจะไปไหนก็ไป จะไปไหนก็ไป คิดซะว่าฉันมันเป็นแค่อากาศ คิดซะว่าฉันมันเป็นแค่อากาศ